ง สาม ว้าว แกงเห็ดเน้นๆ นะจ๊ะ นี่ทุกคน ทักทายสบายดีและสวัสดีจ้าทุกคน สบายดีตอนแลงๆ เนาะทุกคน มื้อนี้กะเลิกงานแล้วนะทุกคน มื้อนี้กะสิไปตลาดนะทุกคน มื้อนี้กะเป็นมื้อตลาดพอดีเนาะ เป็นมื้อวันพฤหัสนะทุกคน นี่แต่ว่ามื้อนี้นะได้เห็ดมาแต่พุ้นแหละ ได้เฮ็ดงานไปแล้วทุกคนเลย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ เห็ดบดนะ นี่ แต่ก็สิไปหาซื้อไปเลยที่ตลาดมากินแลงมื้อนี้กะเนาะ เพื่อสิซื้อผักมาแกงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันเฒ่าแฮงเติบแล้วนะทุกคนนะ คันมื้อวานนี้นะพอดีนะ นี่นะ หากับมื้อวานนี้หยุดนะทุกคน ก็เลยบ่ได้ไป ไปมื้อนี้ผัดเริ่มเฒ่าแล้วนะ เริ่มแข็งแล้ว แก่ อุ้ย ได้อยู่นะทุกคน ได้อยู่นะจ๊ะ สิไปซื้อผักนะ ซื้อผักมาแกงซะ เห็ดบด เห็ดเปาะนะทุกคน ซื้อผักมาแกงซื้อเห็ดนะ ไปตลาดกันเลยนะทุกคน สิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดเลยเนาะ ว่าสิมีพีเลอขายได้เนาะ ไปเบิ่งนะ บ่ได้ไปซื้อเพราะว่าเงินมีหลาย <laughs> ไปก็สิไปด้วยจักรยานนะจ๊ะทุกคน อยู่ดีๆ นี่สิเป็นทางไปตลาดนะ ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศก็คือคนหลายแฮง เอาถุงหนึ่งค่ะ
20 บาท
20 บาท โอเค นี่จ้า ขอบคุณค่ะ
20 บาท
จะมาซื้อมะเขือนะคะ พริกขี้หนูจ้า โอเค แล้วก็น้ำยานางนะจ๊ะทุกคน
ผมเริ่มก่อนนะคะ อันนี้ 30 อันนี้ 15 นะจ๊ะ เป็น 45 นะ 15 อันนี้ 30 75 บาท คนละครึ่งได้นะจ๊ะ 75 บาท
ก่อนรู้ใจเย็น ตอนนี้ก็กลับมาฮอดห้องแล้วนะทุกคน นี่ ก็สิได้น้ำยานางเนาะ น้ำยานาง แล้วก็ข้าวนะจ๊ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ของหวานเด้อ แล้วก็ผักหญ้าคาไทยนะทุกคนนะ จะได้มาโบกนะทุกคน มันมียอดผักที่บ้านเฮา ก็ซื้อเห็ดมาเพิ่มอีก นี่เลยเนาะ เห็ด นี่นะทุกคน สีออกเหลืองๆ นี่แหละ น่าจะโตเป็นตากินก็เป็นตากิน โตแก่แล้วก็แก่นะ นี่ นี่มันก็สิมาซอยเห็ดนะทุกคน สิเลือกเอาเนาะ เห็งกับกบก็อันเดียวกันเลยนะจ๊ะ ไม่สิแม่นตัวอ่อนแน่ ตัวแก่แน่ นี่เลย เห็ดบด เห็ดเปาะ มันก็เริ่มแก่แล้วนะจ๊ะ แก่อีหลี ได้ ตกพื้นตะพึดตะพือนะทุกคน แต่ก็ยังก็สิไปล้างนะ ยังสิไปล้างนะจ๊ะ แก่อีหลี ถ้าเมื่อวานนี้นะพอดีนะทุกคน มันก็สิได้ประมาณนี้เนาะ แต่เฮาก็ไปซื้อเห็ดมาเติมอีก อุ๊ย โอ้โห ส่ำสิละกินบัดนี้ทุกคนเอ้ย ไปหาอยู่ตลาดอันนี้นะ อันนี้เห็ดเอามาจากบ่อนเฮ็ดงานเนาะ สิเฮ็ดคนเดียวเลยนี่จ้ะ หลาย นี่นะทุกคน มันก็สิมาซอย ผ่าก่อนนะ ผ่าให้มันเป็นพอดีคำ นี่ ล้างแล้วแล้วนะจ๊ะ ก็เสิร์ฟใส่หม้อเลย ลูกบวบ ผ่าก็แบบบ่ปราณีตเลยนะจ๊ะ ผ่าแบบไม่ประณีตเลยเนี่ย มีตอนใหญ่ๆ นี่ ตอนนี้ก็สิมาตำมะขีดนะทุกคนนี่ ใส่เกลือก่อนจักหน่อย นี่ พอนะจ๊ะ ปรุงรสใส่นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ ใส่แป้งนัวนะจ๊ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะ นี่พอได้ทุกคน อาจจะยังมีหมดอยู่ นี่ สิเป็นหวานนะ สิเป็นหวานอันนั้นแหละ เป็นหวานเห็ดแล้วนะ แกงเห็ด อุ้ย นี่ก็ยังคือมันเผ็ดน้อยอยู่นะ แล้วก็ใส่น้ำยานางนะจ๊ะทุกคน นี่เลย ถอดขวดใส่เลยนะ สิซื้อบ่หลายเนาะ เพราะว่าน้ำเห็ดเฮาก็ยังกะสิออก ก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าแม่บุญล้ำนะจ๊ะ ใส่สองสามช้อนโต๊ะ ช้อนสุด แกงเห็ด บัดนี้ก็สิมาแกงเลยนะทุกคน ลืมเซอร์โฮจิเคอร์นะ ซิเคอร์ ตอนนี้หม้อก็เริ่มฟดแล้ว หนึ่ง สอง สาม ว้าว นี่ ฟดปอกๆ เลย เห็นป่ะทุกคน เฮาบ่ได้เสิร์ฟน้ำหลายนะ ถ้าเสิร์ฟหมดถุงก็คือน้ำท่วมหม้อแน่ๆ ขนาดนี้ก็ยังน้ำไปหลาย แกงเห็ด จะเสิร์ฟผักเลย นี่ ตอนนี้แกงเห็ดของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน บัดนี้เดี๋ยวสิมากินเลยเนาะ เพราะว่าเยอะข้าวแห้งแล้วนะจ๊ะ ก็สิมาตักใส่ถ้วยเลยนะทุกคน โอ้โห อุ๊ย ตาย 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 ถ้วยอันนี้มันฮับความร้อนไม่ได้เนาะ น้ำเริ่มแตกแล้วนะทุกคนนะ เปลี่ยนถ้วย ถ้วยนี้เนาะ ว่าถ้วยนั้นมันฮับความร้อนไม่ได้นะ มันเป็นถ้วยยางอันนั้นทุกคนเลย ดังแล้วก็ลอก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 เลย แกงเห็ดเน้นๆ นะจ๊ะ นี่ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะทุกคน มา มาทุกคน มากินข้าวแลงนำเดียว กินข้าวกับแกงเห็ดนี่ มันกินกับบ่ได้มีเพิ่นหลายนะทุกคน ไม่ได้ซื้อเพิ่นเลยนะ ซื้อแค่อันนี้แหละ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เหนียวอร่อยอร่อย มีจะติดมือ ครับ แกงเห็ดบด สั่งแน่แกงเห็ดบดนะทุกคนนะ ครับ นี่ทุกคน ครับ แกงเห็ด เห็ดเปาะอันเนี้ย ตก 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 มันตักบ่ได้นะทุกคน มันตักบ่ได้นะทุกคนนะ บ่ได้อีหลี มันเส้นยาวๆ ยืดๆ ครับ เผ็ดได้ใจ เผ็ดได้ใจอะ ฮ้อน ตอนนี้ก็สิมาต่อใส่ของหวานต่อนะทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ นี่ นี่เลย อันนี้คือของหวานนะจ๊ะ จะมีเฉาก๊วย มะแตง แล้วก็ทับทิมนะคะ ครับ มาฮอดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.